หลายๆคนก็คงจะเคยเห็นผีเข้าสิงคน หรือไม่ก็อาจจะเคยเห็นในทีวีนะคะ และถ้าผีเข้าสิงจนตายเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ เพราะเรากำลังสู้กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นอยู่นั่นเองนะคะ เรื่องราวแปลกๆลี้ลับบนโลกนั้นมีเยอะมาก บางทีมีมานานก่อนเราจะเกิดซะอีก นี่คือเรื่องราวของอันเนลิส มิเชล นี่เป็นเรื่องจริงและรู้จักกันดีในต่างประเทศนะคะ เธอมีอาการผีเข้าสิงที่เห็นได้ชัดเจนมากๆ ถ้าดูจากรูปและคลิปเสียงของเธอเนี่ย บอกเลยว่าน่าขนลุกสุดๆ แต่บางคนก็คิดต่างนะคะว่า เธอเนี่ยอาจจะแค่ไม่สบายก็ได้ คิดมากนะ อันเนลิส มิเชล เกิดเมื่อวันที่ 21 กันยายน คศ 1952 ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ทางตอนใต้ของเยอรมนี เธอเป็นลูกคนที่2ของโจเซฟกับอันนามิเชลนะคะ และมีพี่น้องผู้หญิงอีก 4 คน พ่อและแม่ของเธอเนี่ยเป็นคาทอลิกที่เคร่งครัดขนาดหนักเลยนะคะ ย้อนกลับไปในปี 1948 ก่อนอันเนลิสเกิด 4 ปี อันนาเกิดตั้งท้องนอกสมรส สร้างความเสื่อมเสียให้วงตระกูลอย่างยิ่งนะคะ ว่ากันว่าครอบครัวถึงกับบังคับให้เธอเนี่ยสวมชุดดำเพื่อไว้ทุกข์ให้แก่ศีลธรรมของตนเองในวันแต่งงานเลยนะคะ มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย และนับจากวันนั้นเป็นต้นมาความรู้สึกผิดต่อบาปกรรมที่ทำไปในครั้งนั้น ก็ไปตกอยู่กับอันเนลิสซึ่งเป็นลูกคนที่2นะคะ อันนาใช้ความผิดพลาดของตนเองเป็นบทเรียน สอนสั่งอันเนลิสให้ตระหนักถึงผลกรรมของการทำบาปไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ ทั้งยังกระตุ้นให้ลูกสวดมนต์ขอพรชำระบาปอย่างสม่ำเสมอ โดยหวังว่ามันจะเป็นการล้างบาปให้ตนได้ ยิ่งเมื่อลูกสาวคนโตเสียชีวิตในอีกไม่กี่ปีต่อมานะคะ ขณะนั้นอันเนลิสอายุได้4 ขวบ ก็ยิ่งทำให้ความรู้สึกผิดในหัวใจของอันเนลิสทวีคูณติดเป็นเงาตามตัว ในช่วงวัยรุ่นขณะที่เด็กหนุ่มสาวกำลังเริงร่าอยู่กับเสรีภาพและสนุกสนานตามวัย อันเนลิสกลับต้องใช้เวลาทุกค่ำคืน หลับนอนบนพื้นหินแข็งๆ เพราะเชื่อว่านั่นจะเป็นการไถ่บาปแทนพวกจรจัดติดยาบาปหนา พบเห็นได้ทั่วไปตามที่สาธารณะต่างๆ แม้ว่าตัวเธอเองจะไม่รู้จักกับคนพวกนั้นแม้แต่น้อยนะคะ ว่าแต่จะทำแบบนั้นไปทำไมกันเนี่ย เริ่มต้นของความทุกข์ทรมานที่เกิดกับอันเนลิสในปี 1968 นะคะ อันเนลิสอายุได้ 16 ปี ถ้าเกิดอาการสั่นอย่างรุนแรง พ่อแม่ของเธอจึงตัดสินใจรักษาเธอโดยแพทย์สมัยใหม่นะคะ ซึ่งผลการวินิจฉัยระบุว่าเธอเป็นโรคลมบ้าหมูชนิดร้ายแรงนะคะ เธอได้เข้ารับการรักษาแต่อาการของเธอเนี่ยก็ไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ซึ่งตลอด 5 ปีหลังจากนั้น เธอเดินเข้าเดินออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น มียาหลายชนิดที่สั่งจ่ายให้เธอ ยาบางตัวได้รับการวิเคราะห์ภายหลังการเสียชีวิตของเธอว่าก่อให้เกิดผลข้างเคียงร้ายแรงต่อร่างกายเลยนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นยาตัวไหนก็ไม่สามารถช่วยให้เธอหายขาดจากอาการชักได้เลยนะคะ การแพทย์แผนปัจจุบันที่ล้มเหลว บวกร่วมกับความเชื่อทางศาสนาที่เคร่งครัดอยู่เป็นทุน ส่งผลให้อันเนลิสเริ่มเชื่อว่าตัวเองถูกภูตผีปีศาจร้ายเข้าสิงนะคะ เธอบอกใครๆว่าเธอเห็นใบหน้าปีศาจร้ายอยู่หลายๆรอบ และเธอได้ยินเสียงสาปแช่งของพวกมัน นอกจากนั้นนะคะ เธอยังแสดงอาการแปลกๆอีกหลายอย่าง เช่น ระหว่างเดินทางแสวงบุญนะคะ หญิงชราที่ร่วมเดินทางบอกว่า เธอเห็นอันเนลิสหลบเลี่ยงที่จะเดินผ่านรูปพระเยซู ปฏิเสธที่จะดื่มน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ภายในโบสถ์ อีกทั้งเธอยังได้กลิ่นผีชั่วเหม็นสาบสางจากร่างของอันเนลิส แน่นอนว่าทั้งหมดนั้นทำให้โจเซฟและอันนาซึ่งพร้อมที่จะเชื่ออยู่แล้วนะคะ ยิ่งมั่นใจว่าลูกสาวถูกผีเข้าเป็นแน่ ทั้งคู่จึงไม่รอช้า แสดงความจำนงต่อบาทหลวงประจำโบสถ์ในหมู่บ้านขอให้ประกอบพิธีไล่ผีให้อันเนลิสทันที โอ้โห นี่แรปหรือเปล่าเนี่ย ประกอบพิธีไล่ผีอันเนลิสซ้ำอาการเธอเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในปี 1974 ได้มีการอนุญาตประกอบพิธีไล่ผีให้แก่อันเนลิสแต่ก็ถูกปฏิเสธหลายครั้งนะคะ ซึ่งในระหว่างนั้นพฤติกรรมของอันเนลิสยิ่งแปลกประหลาดและหนักข้อ เธอเริ่มด่าทอทุบตีและจิกกัดสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัว ปฏิเสธที่จะกินอาหาร แต่หันไปยังชีพด้วยการบริโภคแมลงวัน แมงมุม ถ่านหิน ดื่มปัสสาวะตัวเองแทนน้ำสะอาดนะคะ แทะซากนกจนหัวมันหลุดจากร่าง ฉีกทิ้งเสื้อผ้าตัวเองเป็นว่าเล่น เห่าหอนร่วมกับสุนัขเป็นวันเลยนะคะ กรีดร้องไม่รู้จักเหนื่อยนานนับชั่วโมง แต่ก็มีช่วงที่ได้สติสัมปชัญญะกลับคืนมานะคะ อันเนลิสก็ตกอยู่ในสภาวะหดหู่ซึมเศร้าอย่างรุนแรง บางครั้งบางหนเธอคิดที่จะฆ่าตัวตายไปเสียให้พ้นๆสถานการณ์ที่นานวันก็ยิ่งแย่นะคะ ส่งผลให้คำร้องขอประกอบพิธีไล่ผีครั้งที่ 3 ได้รับอนุญาต โอ้โห ในที่สุดก็ได้รับอนุญาต เริ่มทำพิธีในเดือนกันยายนในปี 1975 มีบาทหลวงเป็นผู้ประกอบพิธี ซึ่งตามกำหนดแล้ว พิธีไล่ผีนี้จะต้องทำกันสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง ครั้งหนึ่งใช้เวลาร่วม 4 ชั่วโมง เหตุการณ์ในระหว่างประกอบพิธีนั้นแทบไม่ต่างอะไรจากที่ผู้ชมเห็นในหนังเรื่องหมอผีเอ็กซอร์ซิสเมื่ออันเนลิสดิ้นรนขัดขืนสุดรุนแรง เรี่ยวแรงของเธอเพิ่มพูนมหาศาลถึงขนาดต้องใช้ผู้ชายแข็งแรงกำยำ3คนนะคะ มาช่วยจับขึงเธอเอาไว้นะคะ ถึงจะจับเธอได้ และบางคราวนะคะ ถึงกับต้องเอาโซ่ล่ามเธอไว้เอากันว่าหลังผ่านพิธีไล่ผีไม่นานนัก อาการของอันเนลิสก็ทุเลาขึ้นอย่างน่าประหลาดนะคะ ระยะนั้นเธอสามารถเข้าเรียนได้ หรือจะไปโบสถ์ก็ยังไหวนะคะ อย่างไรก็ตามอันเนลิสก็ดีขึ้นเพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นอาการของเธอก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมและยังต้องเข้ารับการไล่ผีอย่างต่อเนื่อง ความเลวร้ายอีกอย่างก็คือ วิธีรุนแรงของพิธีกรรมเริ่มจะสร้างความบอบช้ำแก่ร่างกายของอันเนลิสอาการเกร็งจนไม่น่าอาจขยับเยื่อนหรือจู่ๆก็เป็นลมล้มพับหมดสติไป เริ่มเกิดขึ้นกับเธอถี่ขึ้นนะคะ การปฏิเสธที่จะกินอาหารซ้ำเธอยังบังคับตัวเองให้ถ่ายท้องอยู่บ่อยๆนะคะ โดยให้เหตุผลว่านั่นเป็นหนทางหนึ่งที่จะกำจัดปีศาจออกจากร่างกาย น้ำหนักของเธอลดวูบช่วงที่เสียชีวิต น้ำหนักของเธอลดเหลือเพียง 63 ปอนด์หรือราวๆ 30 กิโลกรัมเท่านั้น ร่างกายผอม ดูเผินๆไม่ต่างจากโครงกระดูก มีร่องรอยฟกช้ำปรากฏให้เห็นไปทั่ว ผ่านไป 2 ปีนะคะ ผลการเข้าพิธีไล่ผีเป็นไปอย่างเข้มข้นขึ้น ในปี 1976 วิธีไล่ผีเป็นไปอย่างเข้มข้น ประกอบกับร่างกายที่อ่อนแอจากการขาดน้ำและอาหารนะคะ ก็ทำให้อันเนลิสเนี่ยล้มป่วยด้วยโรคปอดบวม ไข้ขึ้นสูง ไม่มีเรี่ยวแรง แต่พิธีไล่ผีก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะคะ พ่อและแม่ต้องเข้ามาช่วยพยุง ไม่เช่นนั้น ลูกสาวคงไม่อาจผ่านพ้นมันไปได้จนตลอดรอดฝั่งนะคะ แต่ครั้งนี้ก็เป็นพิธีกรรมครั้งสุดท้ายของอันเนลิสเมื่อโจเซฟกับอันนาแวะมาเข้ามาดูอาการลูกสาวตามปกตินะคะ ก็พบว่าเธอเนี่ยเสียชีวิตเสียแล้วนะคะ บทสรุปของอันเนลิสเป็นระยะเวลาร่วม 10 เดือน อันเนลิสต้องเข้าพิธีไล่ผีถึง 67 ครั้ง เล่ากันว่าประโยคสุดท้ายที่อันเนลิสพูดกับแม่ของเธอในคืนก่อนหน้านั้น ก็คือ แม่หนูกลัว การที่หญิงสาววัยเพียง 24 ปี ต้องมาเสียชีวิตในสภาพร่างกายผายผอมบอบช้ำ นับว่าเป็นเรื่องไม่ปกติและไม่ธรรมดานะคะ หลังได้รับแจ้งเหตุ เจ้าหน้าที่รัฐจึงยื่นเรื่องของชันสูตรศพอันเนลิสและผลการชันสูตรก็สรุปออกมาว่า เธอเสียชีวิตด้วยภาวะขาดอาหารและน้ำอย่างรุนแรงนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลย เพียงแต่ใครสักคนจะใส่ใจดูแลเธออย่างจริงจังกว่านี้ ถ้าเพียงแต่ใครสักคนจะเรียกหมอมาดูอาการของเธอนะคะ ขอแค่สัปดาห์เดียวก่อนที่เธอจะเสียชีวิต พ่อแม่และบาทหลวงสองคนโดนฟ้อง ผลจากการที่อันเนลิสเสียชีวิตนะคะ จากการที่อันเนลิสเสียชีวิต พ่อแม่และบาทหลวงที่ทำพิธีกรรม ถูกอัยการรัฐตัดสินใจสั่งฟ้อง ด้วยข้อหาการกระทำโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย เริ่มพิจารณาคดีในปี 1978 พ่อแม่ของอันเนลิสว่าจ้างทนายชื่อดังเอริช ชมิดลิทเนอร์ เคยว่าความให้อดีตสมาชิกนาซี ซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นอาชญากรสงครามมาแล้วหลายรายนะคะ เขายกข้ออ้างเรื่องสิทธิที่จะประกอบพิธีการต่างๆ ตามความเชื่อทางศาสนา ซึ่งได้รับการรับรองโดยรัฐธรรมนูญมาเป็นข้อแก้ต่าง นอกจากนั้นนะคะยังเสนอหลักฐานเป็นเทปบันทึกเสียงระหว่างประกอบพิธี ซึ่งปรากฏว่าเป็นเสียงของอันเนลิสพูดจาด้วยภาษาแปลกประหลาด บางครั้งด้วยน้ำเสียงกาดเกี้ยว บางคราวก็เป็นเสียงกรีดร้องโหยหวนนะคะ มีเสียงหนึ่งซึ่งพูดด้วยสำเนียงแฟรงกิตและบาทหลวงทั้งสองรูปยืนการว่านั่นคือเสียงของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ หนึ่งในปีศาจที่จะเข้าสิงอันเนลิสทั้งหมดนี้เพื่อยืนยันว่าอันเนลิส มิเชลไม่ได้ป่วยด้วยโรคธรรมดา ถ้าว่าเธอถูกผีเข้าจริง อย่างไรก็ตามศาสนาพิจารณาแล้วได้ข้อสรุปว่าคำค้านฟังไม่ขึ้นจำเลยทั้ง 4 ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงตามที่ถูกกล่าวหา และต้องโทษจำคุก 6 เดือน แต่ให้รอลงอาญาเป็นเวลา 3 ปี หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าคำตัดสินดังกล่าว ผู้ต้องหาทั้ง 4 ได้รับโทษที่เบาเกินไปนะคะสำหรับความผิดที่ได้ก่อ บางคนยังสอดแทรกความเห็นของตนเพิ่มเติมเข้าไปอีกว่า คล้ายๆผู้พิพากษาจะเผื่อใจเอาไว้ครึ่งหนึ่ง ก็ใครจะรู้บางทีเนลิสอาจจะถูกผีเข้าจริงๆก็ได้